เอาแล้วนะครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับผม oniichangaming กันอีกแล้วนะครับ ตามเช่นเคยกับเกม bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์นะครับ และนี่ก็คือเกมในตำนานที่เมื่อประมาณ สองสาม เดือนก่อนเนี่ย ผมยังลงคลิปอยู่นะครับ แต่ว่าเลิกลงไปนะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยแทบจะไม่ค่อยมีคนเล่นกันแล้วนะครับ เอาจริงๆก็พอจะมีอยู่นะครับ แต่ว่ามีแต่คนบอกว่าเกมนี้กลายเป็นเกมตายไปแล้วนะครับ อย่างที่เรารู้ๆกันเลยนะครับผมเพราะว่าเกมนี้เนี่ยแทบจะไม่มีการพัฒนาต่อไปแล้วนะครับผมแต่ว่ายังเล่นได้นะครับ แต่ก็คือจะพูดยังไงดีอะทุกคนกิจกรรมใหม่ๆก็คือไม่มานะครับอีเวนต์ใหม่ๆก็คือไม่มีนะครับ ก็คือง่ายๆเลยว่าเกมตายนะครับผมก็คือประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตามรายการรีวิวเกมแต่ละเกมในมือถือของเราวันนี้ก็มาต่อจากคลิปต่อไปเลยนะครับผมวันนี้เราอยู่กับเกม bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์นะครับ แล้วก็เนื่องจากผมอ่ะโหลดเกมนี้ตั้งแต่วันแรกที่เกมนี้ออกผมก็เลยไม่อยากจะลบเกมนี้นะครับ แล้วก็รู้สึกซึ้งเลยอะทุกคนโอเคมาวันนี้ก็คือจะมาทำการรีวิวนะครับว่าหนึ่งวันเนี่ยผมจะทำอะไรบ้างในเกมนี้นะครับผมก่อนอื่นก็คือผมจะกดตรงเพื่อนนะครับแล้วก็มอบกับรับกันก่อนเลยนะครับ แล้วก็ในเพื่อนของเราเนี่ยยังมีคนออนอยู่นะครับวันนี้คือผมอยู่เซิร์ฟสิบหกนะครับก็จะมีสิบเจ็ดนาทีก่อนสามชั่วโมงก่อน top หนึ่งของเซิร์ฟเก้าชั่วโมงก่อนสิบชั่วโมงก่อนสิบสองชั่วโมงแล้วก็หนึ่งวันสามวันนะครับก็คือยังพอมีคนเล่นอยู่นะครับนี่แบบรู้สึกดีไปเลยแล้วก็มีการเด้งแชทมาหาเราในเกมด้วยเหรอทุกคนเดี๋ยวผมจะขอดูกันก่อนแป๊บหนึ่งนะว่าพี่คนไหนเขาทักมาหรือมันเป็นบั๊กเหรอทุกคนแป๊บหนึ่งนะผมคาดว่าน่าจะเป็นบั๊กแหละทุกคนดูสิคือแค่ตรงนี้อ๋อทุกคนมันมีคนเพิ่มเพื่อนเรามานะครับโอเคเราก็รับแต่ว่าเพื่อนเขาเต็มไปแล้วก็โอเคไม่เป็นไรทุกคนจังหวะนี้ก็คือหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาทำการกดไลค์คนอื่นนะครับผมมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดีนะทุกคนเพราะว่าเราจะกดไลค์แล้วเราได้เราจะได้เงินนะครับเราก็จะทำการกดไลค์คนที่อยู่อันดับล่างสุดนะครับแต่ก่อนผมจะกดให้ตัวเองแต่ตั้งแต่ที่รวมเซิร์ฟไปเนี่ยก็คือผมไม่ติดแล้วนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรต่อไปผมก็จะมาเอาแดงๆตรงนี้ออกนะครับแล้วเราจะมาดูแชทกันหน่อยสิว่าเป็นยังไงบ้างทุกคนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดมันรวมเซิร์ฟแล้วเหรอครับพอดีเพิ่งกลับมาเล่นใช่เพิ่งรวมได้ไม่นานกลับมาเล่นใหม่ทำไงให้เวลทันเขาโอเคประมาณนี้นะครับต่อไปก็คือทำการเปิดกาชาสักหน่อยนะครับมันจะมีกาชาฟรีประจำวันนะครับวันนี้ก็คือสิ่งที่ผมทำตั้งแต่เมื่อสองปีนั้นเลยนะครับทุกๆวันสิ่งที่ผมจะทำในหนึ่งวันนะครับการรับของของผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมคนดูโอ้โห ได้ของดีเลยอะทุกคนได้หยกและตอนนี้ก็คือจะพูดยังไงดีอะหยกของผมเยอะนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรดีนะทุกคนและ ไอ ดี นี้ของผมเนี่ยก็คือเป็น ไอ ดี สายฟรีนะครับไม่ค่อยได้เติมไม่ค่อยได้เติมนะครับบอกเลยว่าเป็น ไอ ดี สายฟรีแล้วก็ ไอ ดี สะอาดนะครับมาจังหวะนี้ก็คือประมาณนี้นะครับและหลังจากนั้นผมก็จะมาเลื่อนดูร้านค้านะครับว่ามีการรีไปยังทุกคนแต่ว่า อันนี้คือผมไม่ได้เล่นมาประมาณสองสัปดาห์แล้วนะครับแต่ก็คือร้านค้ายังไม่มีการรีเลยอะทุกคนดูสิโอเคต่อไปก็จะเป็นร้านนี้ก็ยังไม่มีการรีนะครับร้านนี้ก็ไม่ได้รีส่วนร้านนี้ผมยังไม่ซื้ออะไรอยู่แล้วนะครับเราแค่เก็บไอเทมไว้เฉยๆต่อไปร้านนี้ก็เหมือนกันนะครับและต่อไปก็คือผมจะมาทำการดูตรงนี้นะครับวันนี้คือไม่มีอะไรให้อัพต่อไปตรงนี้ก็มีหนึ่งอันเราก็อัพไปเลยและส่วนตรงนี้เนี่ยผมอัพต่อไม่ได้แล้วนะครับผมเพราะว่ามันตันไปทุกอันแล้วนะคนดูก็คือเราจะได้ไอเทมมาเรื่อยๆแต่ว่าเราไม่สามารถทำอะไรได้ต่อไปก็คือรับเงินนะครับผมคนดูถ้าเกิดว่าใครอยากรับของสไตล์ผมเนี่ยก็ทำได้นะครับปกติเนี่ยผมจะมี combo ไงทุกคนสไตล์นี้แหละผมจะแบบกดเข้ามาเร็วๆเลยทุกคนแบบรับของให้หมดทุกอย่างแล้วก็ปิดเกมนะครับแต่วันนี้คือในเมื่อทำคลิปผมก็จะมา slow slow นิดหน่อยนะครับเราก็รับแต่ละแพ็คไปเลยนะครับมันจะมีแพ็คฟรีประจำวันนะครับต่อไปก็คือรับไอ้เจ้าตัวเข้าปั้นรายวันนะครับหลังจากนี้ก็คือโอ้โหไอเทมเยอะมากนะทุกคนไอเทมการกลับมาเล่นแล้วมันก็จะมีของกิจกรรมหน้าร้อนด้วยทุกคนแต่ว่ารู้สึกว่าผมพลาดไปแล้วนะครับเพราะว่ากิจกรรมมันหมดไปแล้วนะทุกคนแต่ก็โอเคครับผมไม่เป็นไรนะคนดูเราก็มารับของต่อเลยนะครับก็คือกะจะรีวิวแหละแต่แบบไม่ได้เข้าเกมนี้มาเกือบจะเดือนแล้วว่ะทุกคนเราก็มาเข้าพร้อมกับกิจกรรมรายการเกมแต่ละเกมในมือถือของผมนะคนดูโอ้โหบอกเลยว่าของเยอะมากนะครับเราก็รีบๆกดรับนะครับแล้วตรงนี้ก็คือรีบๆรับไปเลยทุกคนโอเคครับผมต่อไปก็คือตรงนี้นะครับผมก็จะมีประมาณนี้เราก็รับไปตรงนี้ก็แพ็คนี้ตรงนี้ก็คือรางวัลการเปิดกาชารับไปตรงนี้ก็ไอ้นี่รับไปโอเคตรงนี้ก็รับไปแล้วนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นกิจกรรมนะครับแต่ว่าจะเป็นกิจกรรมหมุนหมุนเวียนนะครับก็คือมันจะค่อยๆหมุนกลับมานะครับเราก็ประมาณนี้นะครับผมทีนี้ก็คือ เดี๋ยวผมจะขอทำการดูแป๊บหนึ่งนะบอสไอเซนเราก็ค่อยมาเล่นกันได้ชิวๆเลยนะครับมาจังหวะนี้ต่อด้วยกิจกรรมตรงเคมปาจินะครับเขาจะให้เราทำการเอ่มเชียร์นะครับว่าเราอยากจะเชียร์คนไหนนะทุกคนงั้นผมขอคนนี้เลยก็แล้วกันนะโอ้โห เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทุกคนต่อไปก็คือตรงนี้นะครับเราก็จะสามารถที่จะเล่นแรงกันได้นะครับใครอยากเล่นก็คือสามารถเล่นกันได้ชิวๆต่อไปก็คือห้าเกมประจำวันของอารีนานะครับเราก็สู้กับให้เลือกสู้กับคนโอ้โหมีแต่ตึงๆอะไรขนาดนี้ครับเนี่ยคนดูบอกเลยว่าตั้งแต่ที่รวมเซิร์ฟไปนี่คือมีแต่คนตึงๆมาเยอะเลยนะครับเราก็สามารถกดออกได้เลยนะครับผมคือเราเข้ามาเนี่ยเราไม่ต้องรอห้าวิเพื่อกดข้ามนะครับให้เราทำการกดปุ่มออกได้เลยมันก็นับคะแนนนะครับอันนี้ก็เป็น สูตรหนึ่งที่ผมสอนให้นะทุกคนคือเราเข้ามาเราไม่ต้องรอห้าวิเพื่อกดข้ามนะครับให้เราเนี่ยทำการกดปุ่มออกให้ได้เลยทุกคนก็คือมันจะมีปุ่มออกใช่ไหมแล้วกดปุ่มออกไปเลยนะครับผมมันจะทำให้เราเนี่ยได้รางวัลได้ของทุกอย่างเหมือนกับเรานั่งดูตั้งแต่แรกเลยนะครับแต่แค่เราจะไม่รู้ว่าเราชนะหรือไม่ชนะให้เราเนี่ยไปดูย้อนหลังได้นะครับก็คือไม่มีปัญหาอะไรเลยคนดูเราก็ชิวๆเลยนะครับมาโอเคเหลืออีกตาเดียวนะครับสู้กับเนลจังเดี๋ยวผมจะขอรีวิวเล่นสักหนึ่งเกมเลยก็แล้วกันนะทุกคนมาจังหวะนี้ก็คือมาแล้วนะครับกับตี้ของผมตี้หลักเลยนะครับในปัจจุบันเนเลียนบาดมาเนเลียนสนับสนุนอ้าวไม่นะเนเลียนเธอทำอะไรลงไปดุเกินผมไม่ได้คาดเลยนะว่าเนเลียนของเราจะดุขนาดนี้ทุกคนโอเคครับผมจังหวะนี้ก็ประมาณนี้นะครับทีนี้ก็คือจะมาทำการดูตรงนี้นะครับอันนี้คือโซอื่นยังไม่ได้เปิดในวันนี้นะครับมันจะเปิดตามวันของมันแล้วก็ที่ผมเข้ามาเล่นเนี่ยก็คือไม่ได้จะปั้นต่อนะครับแต่ว่าเข้ามาเพื่อรับรางวัลรายวันเฉยๆนะครับถ้าเกิดว่าเล่นท้าทายขีดจำกัดเนี่ยมันจะได้รางวัลรายวันนะครับจังหวะนี้ตรงนี้ก็เซเรเทนะครับเราแค่กดเริ่มเราก็ออกกันได้เลยนะครับมาจังหวะนี้ก็คือดูตรงหน่วยต่อนะครับไอเซเทเมื่อกี้ก็คือมันจะได้ของนะครับก็คือมันจะได้พวกหยกแล้วถ้าเกิดว่าเราเริ่มเล่นนะครับแล้วเราก็ออกกันได้เลยทุกคนมาจังหวะนี้ต่อด้วยเจ้าตัวไอเซนนะครับมันจะให้เราสุ่มเจ้าเศษของไอเซนโซสเกะนะครับเราก็ชิวๆเลยทุกคนรับไปนะครับรับไปตึ๊บตึ๊บโอเคได้มาหนึ่งเศษนะครับช่วงนี้ก็คืออาจจะเกลือหน่อยนะครับปกติผมเล่นเกมไหนก็เกลือหมดแล้วทุกคนตั้งแต่เล่นมาแต่ว่าไอเซนนี้นี่คือได้มาเป็นปีแล้วนะครับก็คือค่อนข้างจะเท่เลยนะครับตรงนี้ก็บอสหน่วยยังไม่อยากเล่นนะครับมันนานทุกคนมาจังหวะนี้ก็คือ รับของไปเกือบจะหมดแล้วนะครับต่อด้วยตรงนี้เลยก็แล้วกันนอกในเป้ของเรานะครับเราก็เปิดไปเลยทุกคนเจ้าตัวนี่รับรับให้หมดไปเลยนะครับผมบอกเลยว่าของเยอะมากนะครับผมไม่รู้เลยว่าจะรับอะไรก่อนดีทุกคนแต่ไม่ต้องห่วงนะครับผมจะรับของให้หมดก่อนจบคลิปแน่นอนครับผมคนดูมาจังหวะนี้รับไอ้นี่ด้วยรับพวกนี้ด้วยรับพวกนี้แล้วก็ข้ามให้หมดทุกคนผมจะไม่ดูเลยว่าผมได้อะไรบ้างนะครับผมโอเคจังหวะนี้ต่อไปก็คือตรงนี้นะครับเราก็มาอัพน้องโฮเคียวคูของเรากันก่อนแป๊บหนึ่งนะครับต่อไปก็คือมาอัพค่าลงมือนะครับบอกเลยว่าเกมพวกนี้เนี่ยค่าลงมือเป็นอะไรที่สำคัญมากนะครับเราจะเรียกว่าค่าลงมือหรือจะเรียกว่า speed ก็ได้นะครับผมมันก็เหมือนกันนะครับในในส่วนของไอ้ค่าลงมือเนี่ยทุกคนจังหวะนี้ก็คือมาอัพตรงคานาเมโทเซนนิดหน่อยแล้วก็มาอัพของลูปีเอนทิเนอร์กิมจอไม่มีอะไรฟูลี่นะทุกคนต่อไปก็คือว้าวพี่มันชื่ออะไรวะทุกคนชินจินะโอ้โหตัวตึงขนาดนี้ผมจะลืมชื่อไม่ได้นะทุกคนชินจิต่อไปก็คือเดี๋ยวขอดูกันก่อนแป๊บนึงนะว่าใครมันฟลอรี่อัพบ้างทุกคนเอิมตัวไหนดีเนาะเดี๋ยวผมผมจะขอรีบไปเลยนะครับไอ้นี่ไม่ได้ทุกคนเดี๋ยวเราจะรีบไปโอเคทุกคนงั้นก็โคโรซากิอิจิโกะเลยก็แล้วกันเนาะทุกคนเมื่อกี้ผมนี่ลืมชื่อของตัวเฟี้ยวเลยอะทุกคนฮิราโกะชินจิเอาเป็นว่าใครชอบตัวละครนั้นบ้างฝากคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับผมส่วนตัวเนี่ยก็ มันก็เท่อยู่นะ แต่ว่าโดนไอเซนตบยับมากเลยอะทุกคนแบบน่าสงสารเลยอะทุกคนในอนิเมะนะครับผมบอกเลยว่าพี่แกเขาเพิ่งจะได้โชว์นิดหน่อย แต่ก็คือเรียบร้อยไปแล้วกับการโชว์ของเขานะครับน่าสงสารมากทุกคนมาจังหวะนี้ก็คือ เราจะมาทำการดูในส่วนของ อัพดาวนะครับผมก็คือเราจะมาอัพดาวเจ้าเทนสาซันเงสึนะครับผมนี่ตัวละครนี้ก็คือผมบอกภูมิใจเสนอเลยนะครับ ว่าผมปั้นมาจนโหดที่สุดในเซิร์ฟของผมเลยนะครับ ก็คือเทนสาซันเงสึอย่างที่เราเห็นกันได้เลยนะครับ ว่าผมเนี่ยปั้นมาแบบจัดเต็มนะครับ นี่ดูสิทุกคนแบบไม่มีใครจัดได้ดีเท่าผมแล้วนะทุกคนกับเทนสานะทุกคนบอกเลยว่าเอาแบบจัดเต็มมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ผมคิดถึงตัวละครนี้ของผมมากๆเลยนะครับ และพอวันนี้ผมได้กลับมาเล่นก็คือรู้สึกดีใจนะครับ ที่ได้มาเจอน้องอีกครั้งหนึ่งกับเทนซาซันเงสึแต่ก่อนเนี่ยอิจิโกะไว้ผมก็ปั้นบ้าๆเลยนะครับ แต่ว่าเลิกปั้นไปแล้วก็ไปเริ่มปั้นเทนซาตอนที่เทนซาเข้านะครับผมต่อไปก็คือลืมเลยทุกคนสิ่งต่อไปที่จะทำนั่นก็คือ อัพตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขออัพก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมจะขอเลือกก่อนนะครับ คนดูว่าอุปกรณ์ตัวไหนควรอัพดีนะ คนดูเดี๋ยวเอาตรงนี้กว่าล้างหนึ่งแล้วก็ผมจะขอทำการใช้เจ้าขวดในการอัพกันนิดหน่อยนะทุกคนเพราะว่าถ้าใช้ขวดเนี่ยมันก็จะมีการนับ อี พี นะครับ ต่อไปก็คือกวาดล้างเพื่อใช้เข้าปั้นนะครับผมมันจะทำให้เราเนี่ยได้รางวัลนะครับ และเท่านี้ก็คือรางวัลรายวันของผมเรียบร้อยไปหมดแล้วนะครับผมคนดูเราก็สามารถที่จะมากดรับ แล้วมันก็จะเบิ้ลรับทั้งหมดให้เลยนะครับ ก็คือประมาณนี้นะคนดูแล้วก็วันหนึ่งเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ ที่ผมจะทำในหนึ่งวันนะ คนดูจะบอกยังไงดีอะปกติคือผมจะทำเนี่ยประมาณห้านาทีอาจจะเสร็จนะครับ แต่อันนี้คือแบบไม่เล่นมานานแล้วด้วยอะไรด้วยก็เลยทำให้ช้าหน่อยแล้วก็ผมทำคลิปอธิบายไปด้วยก็เลยช้านิดหน่อยนะครับ วันนี้ก็ขออภัยกันด้วยนะครับ แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับคลิปนี้เอาเป็นว่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปกันด้วยนะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ของคลิปต่อไปนะครับผมเอาละไปละบ๊ายบาย